ดีค่ะ วันนี้เรามาทำงานออเดอร์ลูกค้านะคะ งานออเดอร์วันนี้นะคะ เป็นบอยทรงจีบขาต่อซิปนะพี่ขาต่อซิปนะนี่ ลูกค้าสั่งมานะคะ สีดำกับสียีนนะคะ ตอนนี้เรามาดูสีดำกันก่อนนะคะ ดูกันไปเรื่อยๆนะพี่ ขาต่อซิปนะ พี่รูดซิปตรงขาเนี่ยพี่ได้ทั้งขาสั้นขายาวเลย แล้วแต่พี่ชอบเลยนะคะ อยากจะใส่ขาสั้นก็ได้ ใส่ขายาวก็ได้นะคะ เอวนี่เราทำจีบนะทำจีบแล้วเราก็มาต่อขา งานสวยนะพี่ ลูกค้าสั่งออเดอร์เข้ามาเรื่อยๆนะคะ แต่ไม่มีเวลาว่างทำนะพี่ ไม่มีเวลาว่างถ่ายคลิปให้ลูกค้าดู นี่ ดูกันไปเรื่อยๆนะพี่ สีดำสวยๆนะ นี่ทั้งกองเลยมีเจ้าของแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสียีนต่อนะพี่ ลูกค้าสั่งมาสองสีนะคะ สียีน สียีนก็สวยนะคะ นี่ ลูกค้าระบุไซส์นะคะ ให้เราวัดไซส์ให้ ยิงป้ายให้นะคะ ทุกตัวนะพี่ ใครสนใจนะคะ สอบถามได้นะคะ ทักเพจทักไลน์เข้ามาสอบถามได้นะพี่ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอทำออเดอร์ต่อก่อน ขอบคุณค่ะ